หลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมเป็นหลักสูตรที่เรียน 5 ปี เราเน้นศึกษาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ภูมิปัญญาท้องถิ่น สภาพภูมิสังคม ศิลปวัฒนธรรม พันไม้ และเทคโนโลยี เรานำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในงานสร้างสรรค์ออกแบบ และปรับใช้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด ในการเรียนที่นี่เราได้ลงมือทำและสัมผัสงานจริง โดยมีอาจารย์ให้ความดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อเน้นจุดเด่นที่แตกต่างกันของนักศึกษาแต่ละคน ให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเป็นตัวของตัวเอง เราได้เรียนการเขียนแบบด้านโครงสร้าง การวางแผนเพื่อผู้คนในชุมชน ให้เขามีคุณภาพชีวิตในสังคมที่ดี เหมาะสมและยั่งยืน เมื่อจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย เช่น ภูมิสถาปนิก นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาสภาพแวดล้อม และผู้รับเหมางานภูมิสถาปัตย์ เป็นต้น